เข้าสู่บทที่3ท่าเรือในพายุเวทมนต์ อุ๊ เรียนฟิมารีฮิฮิคุณทำได้ดีในการจัดการกับหนามและฉันคิดว่าเธออาจจะช่วยกับบางสิ่งใหญ่ๆ ได้มาเจอเพื่อนเก่าของเธอที่เอ็ดดี้อ๋อไปหาเอ็ดดี้โอเคอันนี้คือ quest วันนี้ใช่ไหมแล้ว quest friendly คือเราต้องเดี๋ยวเราแวะไปคุยกับครีโอนะคะแล้วค่อยไปหาเอ็ดดี้ มัน mark ได้กี่โอ้ mark ได้คนเดียวอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเค10 บาท อ๋อไม่ใช่ รดน้ำต้นไม้ก่อนคนไทย อู้เก็บได้แล้วปะ เย้ กี่บาทอะ ถ้าแบบ วิโตหมดเลยปะไม่ใช่เนาะอันนี้ปลูกแสดงว่าที่เหลือนี่จะโตในวันพรุ่งนี้ โบะมันต้องปิ้งไหม อู้ปิ้งเลยละกันเขาบอกว่าถ้าปิ้งจะแพงกว่า งั้นเดี๋ยวเราปิ้งบีทรูท แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนะคะ แวะไปคุยกับครีโอแล้วก็เอ็ดดี้ด้วยโอเค รอแป๊บ เรียบร้อยเก็บทั้งหมดเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเค ไปหาครีโอไปผูกมิตร กับครีโอก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปหาเอ็ดดี้โบะขายเลยละกัน1 23 บาทอุ้ยเท่าปลาเลยอะ หรือว่าเราต้องซื้อเมล็ดไปปลูกเพิ่มอะ โอ้ยกดผิดขอซื้อเมล็ดหน่อยจ้าเปิดร้าน อันนี้ปลูกอยู่ใช่ปะอันนี้12 บาท1ซื้อไปสัก6ต้นเรามีที่ว่างอยู่6 72 บาทเองแล้วก็อันนี้ไปเพิ่ม3เลิศ เราจะเป็นชาวไร่ตัวจริง เดี๋ยวขายอะไรดีบ้าง เบอร์รี่เอาไว้ก่อนละกันอันนี้ เดี๋ยวมีที่ปลูกแล้วค่อยว่ากันนะคะเอ้ยไปคุยกับครีโอก่อนครีโออยู่ไหนนอ อุ๊ย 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 โบะครีโอสวัสดีจ้าต้องคุยกับเขาทุกวันนะคะ นี่แชท ลาก่อนแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์เป็นเพื่อนสนิทนะคะน้ำปะเนี่ยเอ้ย จริงๆไม่อ้อมก็ได้ปะโอเค วิปูเยี่ยมเลยปู15 บาท ปะการังอันนี้ขายเฉยๆปะ ปะการัง มีบอกราคาไหม5 บาท ปะการัง5 บาทหอยกี่บาทนะ7 บาทปะไม่บอก5 บาทเอา5 บาทเท่ากัน ถ้าทำอาหารได้ก็จะแพงขึ้นโอเคเก็ตสวัสดีค่ะหนูมาคุย quest ที่ก่อนนี้อุ้ย โอ้ได้เป็นเพื่อนเหรอเมื่อกี้ เป็นคนรู้จัก <laughs> รับ quest ขอบคุณที่แวะมา บนเรือเกต พร้อม อ๋อ อันนี้คือเขาพูดถึงตอนที่เจอเราครั้งแรกใช่ไหม คุณลุงเป็นคนพาหนูมาเหรอ ยังเก็บไม้แบตที่ฉันไว้ไหม เพิ่มปลา อ๋อ ตกปลา ขายปลาบนโต๊ะ โอเค ได้เลย หนูจะตกปลาไปขาย 3ตัว โอ้โห ขายปลาเฉยๆใช่ไหม หนูจะไม่ได้ไม่ต้องทำอาหาร โอ้ย โอ้โห ตกปลาแบบ ถึงเนื้อถึงตัว โบ๊ะ สนใจหน่อย สนใจหน่อย ปลาไม่สนใจเลย โอ้โห แล้วว่ายไปสักไกล กรรมกร อุ๊ย ไอปลาดาวนี่เก็บได้ไหม เดี๋ยวตกเสร็จแล้วเราจะว่ายลงน้ำไปนะคะ ไปเอาปลาดาว <laughs> น่าจะได้หรือเปล่า เอ้ย นิดเดียว 1ตัว มา 3ตัวนะ 3ตัว ไอ เราจะคราฟไอ้นี่ได้ยังไงอะ ที่ปลูกผลไม้ เอ้ย ไม่ใช่ ที่ปลูกดอกไม้อะ ไปดึงหญ้ามา วัชพืช มาทำเป็น พรม อุ๊ย สนใจหน่อย สนใจหน่อย ต้องได้แล้ว เอ้ย นิดเดียว กลับไปทำไม กลับไปทำไม โซะ ได้แล้ว แซลมอน เรียบร้อยนะคะ เก็บ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ ลงเหมืองเนี่ย สวัสดีค่ะ คุยได้ไหม คุยเฉยๆ อุ้ย คนนี้เขาขายอะไรนะ ลืมละ อ๋อ ปลดล็อกพื้นที่ขายสินค้า อ๋อ เราจะได้วางเพิ่มใช่ไหม กี่บาท อ๋อ 2,000 ได้เลย 2,000 ใช่ปะ ตอนนี้มี 500 เราจะ กระโดดไปฝั่งนู้นไหม โบ๊ะ ฝั่งนี้มันคือ ไล่เรานี่ ผม แต่ว่ามัน เป็นใยพืช นี่ไง เอาไปทำพรม เอาไปทำพรม ปูในบ้านนะคะ เพราะในบ้านเรามัน แข็งๆนะ ดูทรงละ ดูทรงละ เดี๋ยวแวะไปตลาดแล้วก็ อุ๊ย ผึ้งปะ ผึ้ง เก็บได้ไหม ผึ้งงาน เอ๊ะ อันนี้น่าจะเอาไปทำบ้านผึ้งในอนาคตหรือเปล่า แต่ว่าเรายังไม่มีบ้านผึ้งในอนาคต อุ๊ย ปลาเรืองแสง ปลาเรืองแสง เอาปลาเรืองแสงไปขายนะคะ อือ ยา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 ยอือยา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 อย่าไป อือ ดื้อซะเหลือเกิน อ๋อเขาโกรธเขาโกรธเขาโกรธ ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้ว ปลาเท้าสีลุง100 EXP เลยนะ ว่าไป ทำเป็นเล่น ขายนะคะ โอ้ ปู เอาไปเก็บไว้ใน เขาเรียกว่า ที่เก็บของเรา นะ ขาย โอ้ย ไม่ใช่ ขายไปก่อนนะคะ ขายไปก่อน เราแทบไม่ได้กินเลยด้วยซ้ำ คนนี้น่าจะ ขายอะไรนะ ไม่ งานไม้เหรอ อัปเกรดบ้าน เอ้ย บ้านของเรา อ๋อ เรายังไม่มีแร่เนาะ เรายังลงเหมืองไม่ได้นะคะ เราลงเหมืองไม่ได้ ชุดก็ไม่ได้ปลดล็อกใหม่ปะ ดูทรงเละ โอ้ มี 10 บาท อุ๊ย อ๋อ ถ้าเราเอา วัตถุดิบมาให้เขาก็จะซื้อได้ อุ๊ย น่ารักจัง ไอ้นี้ซื้อได้ใช่ไหม 10 บาท ไหนลอง 10 บาทนะคะ หมวก ว้าว เท่มาก แก้ไขสี มองไม่เห็นเลยว่าสีอะไร มันเป็นสีเหลืองนะในสายตาเรา แต่ว่างั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่างมันเถอะ อ้าว ไม่สวมใส่เหรอ สวมใส่ก่อนนะคะ สวมใส่เลย เรียบร้อย อุ้ยน่ารัก หมวกทานตะวัน โอ้ย กลับบ้านไปทำหอยปิ้งก่อนนะคะ อุ้ย เข้าได้ อุ้ย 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 อันนี้คือร้านขายอะไร เบเกอรี่ เดี๋ยวขอดูหน่อย ร้านเบเกอรี่จะมีสูตรเบเกอรี่ให้ฉันไหม มาแล้วจ้า อุ๊ย นี่ไง โอ้ กระเบื้องลายมัสตาร์ด โอ้โห น่ากินว่ะ หิวยันชีวิต <laughs> หิวยันในชีวิตจริง สวัสดีนะ ไหนขอดูซิขายอะไร ขายแป้งแล้วก็เนย เรายังไม่ถึงขั้น อุ๊ย เย่ เอามาทำไมกระสอบอะ เรายังไม่ถึงขั้นที่จะเลี้ยงสัตว์ได้หรือเปล่า งั้นเราก็ต้องเลี้ยงวัวดิ แบบทำนมเนยอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย ใครอะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่เป็นเพื่อนกันได้ เราเป็นเพื่อนกันได้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ เราจะไม่ได้จะคุยด้วย เรามาถอนสิ่งนี้ ถอน เอาไปทำพรม เอาไปทำพรม อยากได้ไอเนี่ย ไอ สูตร เอ้า ได้อยู่ ต้นไม้ใหม่ อุ๊ย สวัสดีค่ะ ใครคะเนี่ย อุ๊ย อันนี้ มีฟาร์มรักได้ อุ๊ย ให้ของขวัญ เราต้องหาชาลาเมต ให้ของขวัญ เหงื่อกบ เราจะให้เหงื่อกบได้ไง เดี๋ยวนะ เราต้องหาชาลาเมต เขาชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ชาลามันด้า ชื่ออะไรนะ ลืมนะคะ พ่อหนุ่มที่เราต้องตาต้องใจเขาชื่ออะไรวะ ต้องตาต้องใจวะ ชื่ออะไรนะ มาชลา <laughs> นามาชาว อ๋อ ในนี้ไม่มีอะไรลืม ต้องตามหานามาชาวนะคะ เพื่อที่จะได้คุยกับเขา นามาชาว นายอยู่ที่ไหนอะ อยู่ในป่าลึกหรือเปล่า คือเราต้องตามหาเขาเอง โอ้โห จริงๆนี่พลังงานนี่แทบแบบไม่ลดเลยนะ หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรวะ <laughs> ในความเป็นจริงแล้วเราควรทำ แต่เราไม่ได้ทำพลังงานก็เลยไม่ลด ต้องดูแมปนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนนี้ ถ้าเข้าไปมากกว่านี้ได้ปะ เออ เธอขวางฉันไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เพราะว่าฉันมีพลัง อุ๊ย บ้านใครเอ่ย ผมสีเขียวมรกต อุ๊ย บนนั้นมี ข้าวของ ปึ๊บ อุ๊ย ก็ได้เก็บตรงนี้พอดี แล้วขึ้นไง เราขึ้นไงคนไทย โอ้โห น่าจะไม่ได้ขึ้นนะคะ น่าจะว่ายน้ำ โอ้โห เป็นปลาเลย ฉันคือเงือกหรือเปล่า คิดว่าไง น่าจะเป็นเงือกนะคะ เออ ขึ้นยังไงอะ อ๋อ ขึ้นได้แหละ อุ๊ย นี่ไง ไอ้ดอกเหลืองๆ นี่ทำชาได้ ทำชาขาย เดี๋ยวเราค่อยตามหาพี่นามาชาทีหลังนะคะ นามาชา รอวันที่จะได้พบเธอ เก็บกบก่อน เก็บกบไปขาย เราคิดว่านามาชาเนี่ยนะต้องอยู่ในป่าลึกเว้ย ชัวร์เลย เพราะว่าเขาเป็นไอ้นี่ไง เป็นเอลอะ ดูดิเขาเป็นธงเป็นเทพ แต่ก่อนอื่นเราต้องแบบ อัพไอ้พวก เหล่านี้ อัพเครื่องมือเราให้ได้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเรา เอ้า <laughs> นึกว่าโดดได้ โอ้โถ โดดไม่ได้นะคะ นี่เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้นะคะ โอ้ ถ้าเก็บได้มันจะคราฟอะไรสักอย่างได้สักอย่างนี้แหละ มีแต่คำว่าสักอย่าง งั้นเดี๋ยว ทำอะไรดีอะ จับกบ เออ ตรงนี้เข้าไม่ได้เนาะ เออ มีอีกไหมนะ เออ อุ๊ย คนคนเดิม เพิ่มเติมคือ สวัสดีค่ะ หนู <chuckles> อยากเก็บ ตรงที่คุณอยู่ ใช่ หนูต้องการเก็บอันนี้แหละ เดินไปไม่ได้อ่ะ ครูใหญ่เลย ครูฟอสแฟต ทำไมอ่ะ เอ้า ได้มาละ หนึ่งอย่าง เอามาทำอะไร แชท ข้อมูลที่ฉลาดที่สุด มาทำอะไรเนี่ย โพสท่าเหรอ ได้แล้วนะคะ เราไปทำชาขายได้นะเนี่ย เราได้ใบชามาตั้งเยอะ เออ หอยด้วย เดี๋ยวกลับบ้านไปทำอาหารมาขายนะคะ จะได้ อุ๊ย ปรู ด้วย อะ ปรู จริงๆไม่ค่อยชอบตกปลาเท่าไหร่ มา สบาย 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 คุณอาจจะลืมไปแล้ว แต่ ผมนะมีเวทมนต์ อุ๊ย ตาประทับอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ คือไม่ใช่ คือผมมาไล่มนครับ น่าจะไม่ได้นะคะ โอ้ อ้าว โอ้ โอ้ ไปเรื่อยเลย นี่คือเรือเราใช่ไหม ตรงนี้ไปไม่ได้เป็นเหมือง ก็ในอนาคตก็น่าจะไปได้เนาะ สวัสดีค่ะ เหมือนเห็นกบสีเหลือง วิ กบตัวใหม่เหรอ กบตัวใหม่ ขอจับหน่อย กบบ้านทั่วไป <laughs> กบตัวใหม่ ขอจับหน่อย กบบ้านทั่วไปนะคะ พลังกบ ป่าผีสิง สู้ เฮ้ย มีผึ้งด้วย ไปได้ไหม ไปได้มากกว่านี้ไหม สวรรค์หมอก เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะ อ๋อ เหมือนเคยมาแล้วปะ แต่ว่าไปไม่ได้ไหม ไปไม่ได้นะคะ ไปไหนไม่ได้เลย ก็จะเดิน อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ อุ๊ย อะไรอะ หอยทาก ได้หอยทาก แล้วก็มีผึ้ง มีปลา อุ๊ย เจอละ ความรู้ องค์ความรู้ องค์ เดิน เดิน โอเค พุ่มไม้ดอกไม้ประดับ ไปแต่ง หน้าบ้านให้สวยงาม ถ้ามันแต่งได้ โดดไปไหนเนี่ย อุ๊ย บ้านใครอะ อันนี้บ้านใครอะ <laughs> เราส่วนตัวสูง อ้าว บ้านเรานี่หว่า <laughs> ลืมบ้านตัวเอง โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราเอา สิ่งนี้เก็บนะ มันยังปลูกไม่ได้ เรายังไม่มีวิธีปลูกนะคะ แล้วก็กบไปขาย อันนี้ไปปลูก เดี๋ยวเรา เอาไปขายนะคะ <laughs> แล้วก็ปลูก เมล็ดถั่ว โบะ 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 อุ๊ย มันคือถั่วเหรอ ไม่ใช่มะเขือเหรอ อุ๊ย เรามีอีกเหรอ เรามีเมล็ดหัวผักกาดอีกด้วยเหรอ อ๋อ เราซื้อมาปลูกอะตรงนี้นี่หว่า <laughs> ซื้อมาทดแทน ก็รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำ แล้วก็แวะไปตลาด เอาของไปขายนะคะ เป็นตลาดกลางคืนนะ 3 ทุ่มเนี่ย <laughs> อุ๊ย ระหว่างนั้น ไอจับอะไรได้ เป็นเงินเป็นทอง เราก็ต้องรีบ แล้วก็ต้องทำนะคะ ไม่งั้นก็จะงง อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ โอ้ น้ำผลไม้แมลง เอาไว้ทำอะไรอะ ไม่รู้ว่าใครมีน้ำผลไม้ไหนแต่ แมลงดูเหมือนจะมีความสุขที่จะแบ่งปัน โอ้ย มีความสุขที่แบ่งปัน แต่ละ โอ้โห โต๊ะเต็มว่ะ โต๊ะเต็มแบบนี้ขายอะไรดี ผึ้ง10 บาท ไข่กบ เรียบร้อย โต๊ะเต็ม โต๊ะเต็มมาก กลับบ้าน เรากลับบ้านดีกว่า ดีนะมีที่ไอ้เด้งๆ สบาย <laughs> จริงๆเมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวลองทำชาดูนะคะ ชา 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 5 ขวด ทำไว้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา แล้วก็ เอาพวกนี้เก็บนะคะ มันไหนขอดูแป๊บนึงนะ เอา โอนกอง โอ้ กด R ป่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ กด R กด R ได้เลย มันก็จะเอาทั้งหมดไปเก็บ ถ้าเก็บเบอร์รี่ อ๋อ แมลง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเอามาลงแมลงนี้ไปขาย ดังนั้นเราจะเข้าไปปูพื้นบ้านก่อนนะคะ ย้ายเตียงไปไว้ที่อื่นก่อน แล้วค่อยปูตรงนี้ให้มันเป็นกิจจลักษณะ กดตัว C 1 ครั้ง ย้ายเตียงก่อน แล้วก็กดตัว C อีก1ครั้งเพื่อ ครับที่ปูพื้นนะครับ ได้เท่าไหร่นะ โอ้โห อีกหนึ่ง จริงๆ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ แล้วก็เอาเตียงมาวาง โอเค โห ก็จะได้สวยนิดหน่อย สวยนิดหน่อย เดี๋ยวนะ ขอดูที่คราฟอีกรอบหนึ่ง นี่คือทางเดินดินเหนียว พรม ปลูกฝ้ายเนาะ ทำจากเส้นใยพืชไปก่อนละกัน อันนี้คือได้สูตรมาแต่ว่ายังคราฟไม่ได้ อุ้ยอยากได้เตียงอันเนี้ย โห ต้องคราฟ ต้องเจอ เราต้องลงเหมืองนะคะ ถึงจะปลด ล็อกเฟอร์นิเจอร์สวยๆได้ ดังนั้นวันนี้เรานอนก่อนเลยละกัน เอาไม่ใช่ เอายังไง โอเค นอนก่อนเลยละกัน พรุ่งนี้จะได้เงินเยอะ จริงๆเราเหมือนไม่ค่อยมีเงิน เอ้ย ไม่ค่อยใช้เงินซื้ออะไรเลยเนี่ย เพราะมันไม่มีของเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีของเอาไว้อัปเกรดอะไรเงี้ย ถ้าแบบอัปเกรดได้เงินก็น่าจะหมดไปเยอะ แต่ก็ถือว่าเราแบบเตรียมการเพื่อที่จะนำเงินก้อนเนี่ยไปอัพทุกอย่างแล้วกัน <laughs> ฟาร์มจนกว่าจะถึงเวลานั้นนะคะ ปลาแซลมอน เดี๋ยวนะ ปลาแซลมอนตัวละ20 ถ้าเอาไป ต้มนึ่งก็เป็น24ป่ะ เพิ่มมา4บาทหรือเปล่านะ จำไม่ได้ ผีเสื้อพีคอกปูซ้ายปูนี่ดีนะ เรียบร้อย